สวัสดีกับ MotoGP นะครับ เคยคิดกันไหมฮะ แน่นอนครับคิดกันอยู่แล้วล่ะว่าใครคือ the best ของ the best ใน MotoGP ซึ่งถ้าเราย้อนเนี่ยไปตอนก่อนนู้นนั้นนะครับ มันก็มีอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มาณตอนนี้เนี่ยแน่นอนฮะ มันจะมีอยู่ สองคนด้วยกัน ใครๆก็รู้จัก นั่นก็คือวาเลนติโน Rossi แล้วก็ Marc มาเกซ สองคนนี้ถ้าเกิดให้พูดถึงตอนนี้เนี่ยว่าใครเป็น The Best กว่ากันใน MotoGP แน่นอนฮะ เอฟ ซี แต่ละคนนั้นก็ต้องบอกว่าของตัวเองนั้นเป็น The Best ที่สุด แม้กระทั่งนะฮะในบรรดานักบิด MotoGP เองเนี่ยที่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนเนี่ยก็ยังมีการถกเถียงเรื่องนี้กัน ย้อนกลับไปนะครับในปี สองพัน จนถึงประมาณสักปี สองพันสิบ เนี่ยถือว่า MotoGP นั้นโอ้โหเป็นยุคที่แบบว่ามีเหล่านักบิดนะฮะที่มาเผชิญหน้ากันมีทั้งดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็แบบดาวรุ่งที่กำลังเริ่มฉายแวว ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีวาเลนติโน Rossi นั่นเองนะครับจากเดิมเนี่ยที่เขาเคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะในยุคของ ห้าร้อยซีซี นะครับแล้วก็ก้าวเข้ามาสู่ในยุคของ MotoGP ในช่วงของปีประมาณสักปี สองพัน นะ ซึ่งในปีนั้นเองเนี่ยแน่นอนครับมันมีนักแข่งเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแดนนี่ เปโรซา เคซี่ สโตนเนอร์ ฮอเก ลอเรนโซ แล้วก็อันเดรีย โดวิซิโอโซนั่นเอง นักบิดที่พูดมาทั้งหมดนี่นะครับแน่นอนครับ Rossi เองเนี่ยจะต้องเผชิญหน้า ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยนักบิดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับรวมไปถึงวาเลนติโน Rossi ด้วยซึ่งแน่นอนฮะณตอนนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการเกิดฉายาขึ้นมานะครับว่า The Four Alien นั่นเองนะครับนักบิดต่างดาวทั้งสี่คนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Rossi สโตนเนอร์ เปโดรซาแล้วก็ลอเรนโซซึ่งก็ได้รับฉายานี้กันไปทั้งสี่คนนะครับ ซึ่งฉายานี้นะครับได้รับมาเนี่ยจากการแข่งขันในสนามนะที่มันดุเดือดของทั้งสี่คนนั่นเองนะครับแล้วก็มีความเหนือชั้นในการขับเคี่ยวกัน และต่อจากนั้นมา The Four Alien เนี่ยก็เหลือแค่ The Three Alien นะครับก็เหลือมนุษย์ต่างดาวแค่สี่คนเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของ Casey Stoner นะครับประกาศอำลาสนามไปนะฮะในช่วงของปลายปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับ จาก เอฟ โฟร์ เนี่ยก็กลายมาเป็น เอฟ ทรี นั่นเองนะครับซึ่งต่อจากนั้นมานะครับแน่นอนฮะก็เป็นการปรากฏตัวเข้ามาใน MotoGP ของยุคของ Marc Marquez นั่นเอง แล้วก็ไม่มีใครคาดคิดด้วยนะครับว่าไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้นะตอนนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบสาม เนี่ยที่เข้ามาใน MotoGP เนี่ยแน่นอนฮะเขาสามารถที่จะคว้าแชมป์โลกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงแข่งขันด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแบบตะลึงตะลึงตึงๆเลยนะ ซึ่งณตอนนั้นต้องบอกเลยว่าฝีมือในการแข่งขันในสนามของ Marc Marquez เนี่ยไม่ธรรมดาเอาเสียแล้วนะครับ เพราะว่านะฮะตัวของมาร์คเองเนี่ยเอาชนะยอดฝีมืออย่าง Rossi ไม่ว่าจะเป็นเปโดรซาหรือแม้แต่ฮอเก้ลอเรนโซมาได้ด้วย จากจุดตรงนี้เองนะครับทำให้ Marc Marquez นั้นเริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่จับตามอง และผมก็เชื่อว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยที่จับตามอง Marc Marquez อยู่นะตอนนั้นก็คือวาเลนติโน Rossi ด้วยนะตอนนั้นเนี่ยมาร์คมาเกซต้องยอมรับเลยนะครับว่าสไตล์การขับขี่ในการแข่งขันในสนามของเขานั้นโอ้โหเรียกได้ว่าดุดันมากๆเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแซงในโค้งเป็นการแซงที่แบบว่าไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะแล้วก็เป็นการพลิกโฉมด้วยนะการแข่งขัน MotoGP ในสมัยนั้นเลยทำเอาวาเลนติโน Rossi เนี่ยตะลึง ขณะที่นักบิด MotoGP นะครับอย่างเอียนโนเน่เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องราวสมัยก่อนนะครับณตอนนั้นเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าในความคิดเห็นของเขาณตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าแดนนี่เปโดซ่านั้นเร็วกว่าอันเดรโดวิซิโอโซ แล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันระหว่างเปโดซ่ากับบันยาย่าเนี่ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะเขาบอกแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละรุ่นแล้วมันก็แตกต่างกันเกินไป แต่ถ้าเกิดต้องเลือกระหว่างลอเรนโซเนี่ยกับสโตนเนอร์เนี่ยตัวเขาเองก็เลือกลอเรนโซนะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Rossi ตัวเขาเองเนี่ยก็เลือก Rossi แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างมาร์คมาเกสกับ Rossi เขาบอกว่าเขาเลือกมาร์คมาเกส นี่ก็เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับของอดีตนักบิด MotoGP อย่างอันเดรเอียนโนเน่ คือถ้าย้อนไปณตอนนั้นเนี่ยในยุคนั้นนะครับตอนที่มาร์คมาเกสยังอ้อๆอยู่เนี่ยซึ่งแน่นอนฮะฝีมือของเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะถ้าเกิดเราได้ดูณตอนนั้นนะครับยิ่งณตอนที่แบบแข่งกับวาเลนติโน Rossi เนี่ยแน่นอนฮะทำเอาวาเลนติโน Rossi นั้นหมั่นไส้เลยจริงๆอันนี้ต้องพูดกันตรงๆซึ่งในตอนนั้นทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มีการปะทะกันอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็อาจจะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะทำให้ณตอนนี้ทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องของเกมการกีฬานั่นเองนะครับอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะฮะดูเพื่อความสนุกอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนฮะในเรื่องของทุกๆอย่างนะเกี่ยวกับการกีฬาเนี่ยมันก็เป็นยุคของแต่ละคนนะครับอ่ะยุคนี้คนนี้ฝีมือดีต่อมาเนี่ยก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับฝีมือดีกว่าและต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีฝีมือดีขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็สลับกันไปแบบนี้ และสิ่งหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำนะฮะไม่ใช่เพียงแต่คุณเก่งเท่านั้นนะครับคุณอาจจะเก่งได้นะแต่คนอาจจะจดจำได้แค่นั้นแต่ว่าแน่นอนครับทำอย่างไรล่ะให้คนนั้นจดจำคุณไปได้ตลอดชีวิต ซึ่งอันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดเลยนะมากกว่าความเก่งด้วยเพราะว่าแน่นอนครับคุณจะมีแฟนคลับจดจำไปตลอดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน อย่างในยุคของวาเลนติโน Rossi เนี่ยแน่นอนครับมันก็ทำให้คนนั้นจดจำไปได้ตลอดเหมือนกันนะฮะสำหรับวาเลนติโน Rossi นะตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีใครโผล่ขึ้นมานะครับณตอนนั้นแล้วก็วาเลนติโน Rossi เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเด่นดาวรุ่งด้วยนะตอนนั้นคนเนี่ยก็เลยให้ความสนใจจับตามองแล้วก็เป็นที่จดจำ และณปัจจุบันนี้ในการแข่งขัน MotoGP นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือว่าแต่ละสนามเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมี flag เห็นไหมจะเป็นธงเบอร์ สี่สิบหก ขึ้นมานะครับนอกจากนี้เนี่ยผู้ชมบางส่วนเนี่ยยังมีการใส่เสื้อเบอร์ สี่สิบหก ด้วยนั่นก็คือในการจดจำนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างเช่นเบอร์ สี่สิบหก เนี่ยผมเห็นบางทีเนี่ย เด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็มีการใส่เสื้อเบอร์ สี่สิบหก เหมือนกัน เพราะว่าพ่อแม่ซื้อให้อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละมันก็เป็นการจดจำไปได้ หลายรุ่นเลยทีเดียวนะสำหรับวาเลนติโน Rossi ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเลิกแข่งขัน MotoGP ไปแล้วครับ แต่ว่ายังมีแฟนคลับอยู่ และแน่นอนครับจากยุคของ Rossi เนี่ยก็ก้าวเข้ามาสู่ในยุคของมาร์ค มาร์เกซซึ่งแน่นอนฮะมาร์ค มาร์เกซเองเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกด้วย ซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามาร์ค มาร์เกซเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะต่อวงการสื่อนะครับ แล้วก็วงการโซเชียลมีเดียด้วย เนื่องจากความเป็นกันเองความเป็น friendly เนี่ยรวมไปถึงสไตล์การขับขี่ของมาร์คเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นสไตล์การขับขี่เนี่ยที่คนดูแล้วชอบ คนดูเห็นแล้วเนี่ยติดตาตรึงใจ และถึงแม้ว่าตัวของมาร์ค มาร์เกซเองนะครับ แน่นอนฮะควรจะจดจำได้มากที่สุดเลยกับภาพลักษณ์ของ Honda แต่ถึงแม้ว่าเขาจะย้ายนะครับไปขับให้กับทีมไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเกรซินี่หรือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไปขับให้กับทางด้านทีมโรงงานดูคติ แฟนๆขับของเขาเนี่ยก็ยังให้การตอบรับดีอยู่เสมอ และตัวของมาร์คเองเนี่ยก็ต้องยอมรับอีกเหมือนกันนะครับว่าเขาสามารถที่จะครองใจนะฮะคนทั่วโลกได้นะครับโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ นับตั้งแต่ยุคของวาเลนติโน Rossi หมดลงเนี่ยมันก็กลายเป็นยุคของมาร์ค มาร์เกซขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าการที่ผู้คนนั้นรู้จัก MotoGP ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะมาร์ค มาร์เกซเหมือนกับว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นเป็นสัญลักษณ์ของ MotoGP ไปแล้ว โอเคนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ